สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนตามเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสองนะคะ กับวันที่สองเนาะ เดี๋ยวยีนจะมาสรุปแนวทางออกวันที่สองให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ สองเดือนสองนะคะ หกสี่ ได้เด่นมาหนึ่งกับสามนะคะ ยีนจับคู่ให้เจาะไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ แต่ตัวเด่นมานะคะ ถ้าเพื่อนๆวิ่งรูดกันเนาะ สามสองนะคะ สามสองมาสองรอบเลยนะคะ รอบปกติกับรอบ วี ไอ พี นะคะ สามสอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ตัวเด่นยังไม่หลุดนะคะ หลุดไม่หมดนะคะ สามยังมาอยู่นะคะ ตามต่อเนาะ สูตรสองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสอง ตามต่อวันที่สามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะกับแนวทาง ตามตอนที่สามนะคะ เอายิน เดือนสองนะคะ หกสี่ สมองไปหมดแล้วเพื่อนๆ ตาลายกับตัวเลขแล้ว แนวทางนะคะ แนวทางฮานอย สามนอยนะคะ สามนอย สูตรสองนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ งวดวันที่สองนะคะ งวดวันที่สองนะคะ เดือนสองหกสี่นะคะ สูตรหนึ่ง สูตรวัดใจเข้านะคะ เพื่อนๆไปรับชมรับฟังย้อนหลังได้นะคะ เข้านะคะ สูตรหนึ่งก็เข้านะคะ สูตรวัดใจ สูตรวัดใจ วัดใจได้ใจจริงๆค่ะ ลองไปรับชมรับฟังกันดูนะคะ สูตรวัดใจเข้าเต็มๆเลยค่ะ เข้าตั้งห้าสี่นะคะ ยิงเจาะได้สี่ห้าเนาะ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับเนาะแล้วก็สามสองเต็มๆนะคะ ตรงๆเลยนะคะ สามสองกับสูตรวัดใจนะคะ แล้วก็ให้เด่นมาสามกับสี่เนาะ ถ้าใครรูดสามกับรูดสี่ก็คือ สี่ศูนย์ก็มานะคะ สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสี่สี่ห้านะคะ สามสอง สูตรวัดใจ สูตรวัดใจตัวเด่นมาทั้งสามคู่เลยนะคะ เจาะก็เข้านะคะ เจาะเข้า นี่เลยค่ะเจาะเข้าห้าสี่สามสองเนาะ ถ้ารูดก็สี่ศูนย์นะคะ สำหรับสูตรวัดใจเนาะไปชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มาตามต่อสูตรสองนะคะ ตัวเด่นนะคะ สูตรสองตัวเด่นก็จะมีอยู่สอง สองตัวนะคะ มีศูนย์กับสองนะคะ ศูนย์กับสองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบตัวเน้นๆเนาะเน้นศูนย์กับสองนะคะ วิ่งลูดได้นะคะ ยีนก็จะเจาะให้ แปดคู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับเด่นศูนย์นะคะก็มีศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ศูนย์สองจ้าศูนย์สามนะคะ สำหรับเด่นสองก็จะมีสองสี่นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ อย่างละสี่คู่เนาะทั้งหมดก็แปดคู่นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะก็แคปหน้าจอหรือจดใส่กระดาษไว้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ไม่ว่ากันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ชอบนะคะ ศูนย์ศูนย์นี่ก็สวยนะคะ ชอบมากเลยเลขเบิ้ลนี่แต่ว่าเบิ้ลนี่ก็ชอบหมดเลย ศูนย์ศูนย์ยินก็เจาะแตกไปรอบหนึ่งแล้วนะคะศูนย์ศูนย์ มาจริงๆนะคะดีไม่ดีมาทั้งสองตัวนะคะ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะ ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ